ก็มากับวันนี้นะครับ ลูกค้าให้มาทำตอนเที่ยงนะครับ ขอให้มันเที่ยงก่อนนะถึงจะได้ทำ ครับ ก็วิธีการเดี๋ยวล็อกน้ำยานะครับอินเวอร์เตอร์เปิดแล้วครับพัดลมหมดแล้ว นะครับ ก็อุปกรณ์ต้องมีเทปวาล์ว ปิดวาล์วให้หมดก่อน ปิดวาล์วให้หมดก่อนนะครับ ปิดวาล์วหมดก่อนแล้วก็ ตัวนี้ใช้เทปวาล์วช่วยนะครับสำหรับ แนะนำเทปวาล์วต้องมีนะครับ ตอนนี้เป็นไดกินเท่าไหร่อะหมื่นแปดเหรอ ตอนนี้ไดกิน สองหมื่นสี่นะครับอินเวอร์เตอร์ R สามสองครับ ก็คลายออกก่อนแล้วก็หมุนเข้าไป นะครับแนะนำใช้เทปวาล์วครับเพราะน้ำยามันอย่างน้อยก็เกินร้อยห้าสิบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยววัดน้ำยาดูตัวนี้นะครับ ก็น้ำยามีอยู่ ประมาณห้าสิบ นะครับน้ำยาอยู่ น้ำยามีอยู่ประมาณห้าสิบ ก็เดี๋ยวทำทางวันล็อกล็อกน้ำยาแล้วก็เดี๋ยว เอ่อแว็กแล้วก็บานชุดท่อนี่ใหม่นะครับ เพราะว่าแอร์ไม่ไม่เก่านะครับ ก็บานบานใหม่หมดตรงนี้นะครับ น่าจะมีการซึมนะครับ นะครับแล้วก็บานตรง ไฟรอยต่อระหว่างคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับที่ออกมาจากคอยล์เย็นนะครับบานออกนะครับ ไม่ต้องเทสรั่วนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับน้ำยามีอยู่ประมาณหกสิบก็ถือว่าซึมนิดๆนะครับจริงๆแล้วนะครับไม่ไม่ได้มากนะครับ หกสิบด้านไฮเป็นน้ำแข็งนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าไฮน้ำแข็งก็คือ รั่วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับถ้าตัวอื่นดีหมดนะครับ โอเค เอา ปัจเจเลื่อนถอด แล้วก็ปัจจปัจเจหกเหลี่ยม ชุดเล็ก โอเค ตอนนี้ได้กินสองหมื่นสี่ เอาหล่น ได้กินสองหมื่นสี่ ดูหน้างานครับน่าเอ็นดูครับ เหล็กแหลม น่าเอ็นดูนะครับช่าง ถอดออกมาแล้วถอดออกมาแล้วถอดออกมาแล้ว แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบานใหม่นะครับ ก็ อยู่ที่สบายนะครับแดดร้อนดีเอา ไม่ใช่ ประเจหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมไอ้นั้นประเจดอกจัน เหลี่ยม น้ำยามีอยู่ ประมาณหกสิบก็ถือว่ายังเยอะอยู่ ปิดด้านไฮก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยปิดด้านโลนะครับ ก็ด้านโลก็ หมุนเข้าไปนิดนึงเผื่อมันแข็งนะครับจะหมุนไม่ทันนะครับตอนปิดปิดเครื่อง ก็เดี๋ยวปิดไฮก่อนนะครับ ปิดไฮก่อนแล้วก็เดี๋ยวปิดโลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ ถอด เอาเดินไปปิดเลย ปิดแอร์เลยนะครับ วิธีการล็อกน้ำยานะครับล็อกด้านไฮนะครับเพื่อให้ได้ให้มันขังอยู่ที่ในคอยนะครับในคอยร้อนนะครับ ดูครับมันตกเข็มตกแล้วนะครับเข็มเข็มตกใกล้เอกเลยศูนย์แล้วครับโอเคแล้วครับ ปิดแอร์ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ shutdown น้ำยานะครับไม่ยากครับ แล้วก็ต้องปิดฝาตัวนี้เข้าไปใหม่นะครับ ฝาตัวนี้นะครับปิดเข้าไปใหม่นะครับ เพื่อไว้ล็อกเวลาเราหมุน ไว้ล็อกตอนที่เราหมุนนะครับถอยวาล์วมาเลยนะครับถอยวาล์วถอด ถอดวาล์วออกมานะครับถอย เห็นไหมไม่มีเสียงเลยนะครับไม่บาดมือนะไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ เห็นนะ แต่ถ้าใช้เกจ ไม่มี safe valve นะครับอันตรายนะครับบาดมือนะบางบางครั้งนะครับ เอาไม่อยู่นะแรงดันมันเยอะแล้วก็ แรงดันธรรมดาก็ประมาณร้อยห้าสิบอย่างต่ำอยู่แล้วครับถ้าเกิดเครื่องไม่ทำงานก็ สองสามร้อยแล้ว
ปิดแต่รีโมทนะไม่ได้เบรกเกอร์ลง
ไม่ต้องเอาลงไม่พื้แล้วก็ เอาไอ้นู้นมาด้วย เออ ไม่ใช่ปัจจุบันสองตัวดูตัวเดียวถอดไม่ออกเดี๋ยวขันตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวบานไฟใหม่แล้วก็คัตเตอร์ ตัวนั้นก็ได้คัตเตอร์ไม่ใช่ไม่ใช่คัตเตอร์นี่ คัตเตอร์ธรรมดาเอามาผ้านี่ แล้วก็อย่าลืมผ้าเอาผ้ามาด้วย เดี๋ยวผ่าผ่าจุดนี้ออกก่อน เดี๋ยวค่อยพันใหม่ครับ ก็สองจุดนะครับที่ว่าสุ่มเสี่ยงว่าจะรั่วนะครับ นะครับ ก็ต้อง เช็คทั้งสองจุดนะครับแล้วก็บานใหม่ทั้งสองจุดนะครับ ตัวนี้ไฟมันจะวิ่งอยู่ตลอดนะครับ เพราะไฟมันมาที่คอยร้อนก่อน หรือเปล่าน่าจะประมาณนั้น แล้วก็ออกไปไฟมาหา มาหาไปหาแยกกันแยกกันครับไม่ได้ไปจากคอยร้อนครับโอเค terminal เอาตัวเองท้ายตรงบริเวณนี้ไม่ต้องไปท้ายตรงนั้น เดี๋ยวท้ายตรงนี้โรยไปนุ่ม ไม่ต้องแล้วพอแล้วหายท้ายไปเยอะก่อน เล่นไม่ไปเดียวนั้นครับ โอเค ล็อกตัวนี้ เพื่อเปิดตัวนู้น ฝาปิดตัวนี้ต้องใส่นะครับ แล้วเราถอดไม่ออกครับ เพราะว่า น้ำหนักที่เขาขันเข้าไปเยอะนะ กึดกึด กึดกึด โอ้โหแน่นมาก ไอ้ยา เดี๋ยวจะเข้านะ แน่นมาก ช่างคนเก่าแรงดีนะครับไม่รู้แฟแตกเปล่า แรงดีแฟตอกแฟแฟแตกนะครับไม่ได้ใช้ปัจจัยปอนครับแฟแตกครับ ถ้าแรงดีแฟแตก ถ้าแรงดีแฟแตก แน่นอน เดี๋ยวดูนะครับแฟสภาพแฟโอเคไหมนะครับ ลุ้นกันนะครับ ช็อตน้ำยากรณี service แล้วก็ย้ายแอร์นะครับ สองกรณี ช็อตน้ำยา จำเป็นต้องหัดนะครับ โอ้ กี่นาทีแล้ว
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที เจ็ดนาทีก็น่าจะ แค่เจ็ดนาทีก็พอเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูหลาตอนที่บ้าน เดี๋ยวเวลาเยอะแมมเต็มหลาว ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับการ ช็อตดาวน้ำยานะครับง่ายๆไม่ยากครับ อินเวอร์เตอร์และธรรมดาเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยากครับช็อตดาวน้ำยานะวิธีการช็อตช็อตช็อตดาวน้ำยานะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ โอเค